ว บรรยากาศวันนี้ สวยจังเลย หอยทากนั้นก็ได้เดินต่อไปข้างหน้าแล้วผิวปาก หอยทากได้เดินไปเจอกระต่าย แล้วจึงบอกกับกระต่ายว่า ขอทางหน่อยได้ไหม กระต่ายก็มองกับหอยทากกลับมา แล้วพูดว่า ถ้าอยากข้าม ก็กระโดดข้ามมาสิ กระต่ายก็ท้าทายให้หอยทากนั้นข้ามมา ข้ามมาสิ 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 หอยทากนั้นก็ได้ข้ามไปได้ และพูดว่า ฮ่าฮ่า สบายมาก หอยทากนั้นได้เดินไปเจอสะพานขาด จึงตกใจ ฮะ เอาไงดีเนี่ย ข้างหน้าสะพานขาด หอยทากถอนหายใจ เฮ้อ โดดเลยดีกว่าไหมเนี่ย ระหว่างทางก่อนถึงสะพานขาด หอยทากนั้นได้ร้องไห้ ฮือ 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 หอยทากได้พูดกับตัวเองว่า เอาวะ เป็นไงก็เป็นกัน จะโดดแล้วนะ จากนั้นหอยทากก็ได้ตัดสินใจกระโดดข้ามไป แล้วพูดว่า คิดว่าไม่รอดซะแล้ว เฮ้อ